Reuters ราคา IoTeX IOTX พุ่งขึ้นกว่า ห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังเว็บเทรด Coinbase ประกาศลิสต์เหรียญบนกระดาน ดูเหมือนว่าราคาของ IoTeX จะดีดตัวพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาหลังจากถูกลิสต์บนเว็บเทรดเบอร์หนึ่งของสหรัฐอเมริกา Coinbase โดยเมื่อวานนี้ทาง Coinbase Pro ได้ประกาศบนทวีตว่าพวกเขาได้เปิดให้ซื้อขายเหรียญ IOTX บนกระดานแล้วแน่นอนโดยปกติแล้วเมื่อเว็บเทรด Coinbase ทำการลิสต์เหรียญใดราคาของเหรียญนั้นๆมักจะมีราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างรุนแรงเสมอซึ่งนักเทรดส่วนใหญ่จะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Coinbase Effect อีกสาเหตุหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงของเหรียญ IOTX ก็คือเว็บเทรดเบอร์หนึ่งของโลก Binance ที่ออกมาประกาศเซอร์ไพรส์ว่าพวกเขากำลังเตรียมที่จะเปิดให้เทรดสัญญา Perpetual Contract ของ IOTX ที่มาพร้อมกับเลเวอเรจสูงถึง ยี่สิบห้า เอ็กซ์ ทีมงานของ IOTX กล่าวว่าพวกเรารู้สึกตื่นเต้นที่ได้เป็นพาร์ทเนอร์กับทาง Binance ด้วยการนำเสนอ IOTX ให้กับชุมชนนักเทรดฟิวเจอร์ในทั่วโลก ข้อมูลจาก TradingView เผยให้เห็นว่าว่าราคาของ IOTX นั้นพุ่งขึ้นกว่า ห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่วันที่ เจ็ด สิงหาคมโดยพุ่งขึ้นจาก สอง เซนต์ทุบสถิติสูงสุดใหม่แตะ สิบสี่ เซนต์ในวันที่ สิบสอง สิงหาคมเกี่ยวกับ IoTeX IoTeX นั้นเป็นโปรเจกต์เหรียญ crypto ที่ใช้งานเทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อติดตาม บันทึกและการทำธุรกรรมเพื่อให้อินเทอร์เน็ตแห่งสรรพสิ่ง Internet of Things ไอ โอ อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมและปลอดภัย กดอ่านข่าวราคา IoTeX IOTX พุ่งขึ้นกว่า ห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังเว็บเทรด Coinbase ประกาศลิสต์เหรียญบนกระดานต่อที่ Siamblockch